มาถึงในช่วงนี้ฮะอย่างที่เกริ่นไว้ว่าเป็นเรื่องราวของน้องแอน Emotion Town ว่าฟังเห็นบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่เจอด้วยตัวเองด้วยเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งแถวย่านสุขสวัสดิ์ครับเมื่อสักสิบเจ็ดปีที่ผ่านมาที่บอกว่าเนื้อหอมไม่รู้เหมือนกันว่าตัวน้องหรือใครเนื้อหอมแล้วไปเจอเหตุการณ์อะไรเข้านั่นเองเนี่ยนะครับแต่ว่าตอนนี้ตัวน้องแอนอยู่กับเราในสายครับสวัสดีครับแอน
สวัสดีครับพี่ป๋องครับ
อ่ะฮะเดี๋ยวนะแอน Emotion Town นี่คือตัวเราชื่อแอนหรือว่าชื่อวงฮะ
เออผมจริงๆผมชื่อแอนมดนะครับพี่
อ๋อแอนนะฮะน้องแอนนะนะครับพี่ป๋องเนี่ยเราก็ไปเรียกแอนแอนแอน
ครับผมแอน ผม
Emotion Town นะครับแอนนะไม่ใช่แอนนะนะครับแล้วก็ทำไมแอนเนี่ยมันน่าจะเป็นมันน่าจะเป็นชื่อผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย
ครับผมครับ ครับผม จะหวานหวานหน่อย
มันจะหวานหวานไปหน่อยนะถ้าแอนนี่โอเคนะครับเดี๋ยวแอนช่วยป๋องเสียงดังด้วยนะครับนะฮะ
ครับ ครับพี่ได้เลยครับ
แอนนี่คือหนึ่งในผลงานที่เคยส่งมาประกวดกันในเพลงผีของเราด้วยชื่อว่าเพลงแมนชั่นท้ายซอยซึ่งวันนี้พี่เก่งก็เปิดในการเข้ารายการด้วยนะครับ
ครับผม ว้าวขอบคุณครับผม
อ่าใช่ไหมพี่เก่งเห็นว่าคืนนี้เปิดใช่ไหมฮะแมนชั่นท้ายซอยและนะฮะเห็นบอกว่ามีซิงเกิลใหม่หรือยังไงครับ
ครับ ครับผมพรุ่งนี้ครับจะออกซิงเกิลใหม่ครับในนามของวง Emotion Town นะครับ
ครับอ่าฮะ
ครับ Emotion Town จริงๆแล้วสิบปีที่แล้วเนี่ยเคยมีเพลงที่ทุกคนน่าจะเคยฟังคือเพลงเหตุเกิดจากความเหงานะฮะ
อ่าอืม
นะฮะ
ครับ
แล้วก็พรุ่งนี้จะออกซิงเกิลใหม่ชื่อเพลงว่าชั่วโมงเศร้าครับ
ชื่อว่าชั่วโมงเศร้า
ครับผม
พรุ่งนี้จะเริ่มออกเป็นวันแรกใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับพี่
อ่าฮะแล้วถ้าจะติดตามจะติดตามได้ที่ไหนยังไงครับแอน
ก็ช่อง YouTube ครับช่อง Emotion Town Official นะครับ
อือหือ
ก็ฝากกด Subscribe ด้วยเดี๋ยวจะมี เอ็ม วี ให้ชมพรุ่งนี้
อ่า
เอ่อเป็นวันแรกเลยครับ
เอาละฮะมี เอ็ม วี ด้วยนะถ้างั้นเดี๋ยวพี่ป๋องขออนุญาตเอาไปเปิดที่
มีครับผม
เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า Sport อยากได้ใช่ไหมครับ
ยินดีเลยพี่ครับขอบพระคุณเลยครับผม
โอเค ได้เลยฮะแล้วเดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะเปิดเพลงนี้ชั่วโมงชื่อว่าชั่วโมงอะไรนะ
ชั่วโมงเศร้าครับผม
ชั่วโมงเศร้าของ Emotion Town นะฮะพรุ่งนี้ยังไงฝากแฟนรายการ
ครับผมใช่
The Shock ให้เข้าไปติดตามด้วยนะครับเป็นวันแรกนะ
ครับ
แล้วก็มี เอ็มวี
ครับ
Music Video ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเป็น
ครับครบพร้อมทุกอย่าง
เป็นไปได้นะอย่าลืมไปหาพี่เก่งที่รายการ The Scary นะ
ครับ อ๋อครับพี่
เออหรือว่าวันหน้าวันหลังว่างนะฮะชวนวงชวนอะไรกันมานะมานั่งคุยพี่ป๋องที่นี่ก็ได้นะครับที่สถานีนะ
ครับ ครับ ได้ครับพี่ได้ครับยินดีเลยครับ
โอเคได้เลยครับแอนถ้างั้นเราพักเรื่องงานไว้ก่อนมาว่ากันที่เรื่องที่น้องเคยเจอเมื่อสิบเจ็ดปีที่ผ่านมาที่บ้านแถวย่านสุขสวัสดิ์ที่ว่าเนื้อหอมอะไรคือเนื้อหอมครับ
ครับ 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 ครับผม มันคือช่วงช่วงนั้นนะผมกำลังจะบวชครับ
อืม
แล้วก็จริงๆผมได้ยินเรื่องนี้มานานแล้วว่า <coughs> เวลาคนจะบวชเนี่ยมันจะเนื้อหอมต้องระวังขับรถก็ต้องระวัง
ครับ อืม ครับ
ไปไหนก็ต้องระวังคือถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุก็จะมีมารเข้ามาผจญไม่ให้เราบวชอะไรเงี้ย
อืม ครับ อืม
แต่ว่าตอนนั้นผมไม่ค่อยไม่ค่อยคิดอะไรนะจริงๆผมเป็นครอบครัวที่ โตมากับเรื่องพวกนี้เลยนะ
อืมอืม
คือคุณพ่อผมเนี่ยเป็นร่างทรงปู่แก่
เหรอเป็นร่างทรง
เป็นร่างทรงปู่แก่เลยครับ
ร่างทรงปู่แก่
ปู่ ปู่ฤาษีเลยอะครับ
อ่าครับ
แล้วก็ทุกทุกวันพระที่เขาสวดมนต์พ่อผมจะจะพาลูกๆไปนั่งห้องพักข้างบน
อ๋อ
บนบ้านเนี่ยที่เกิดเหตุเนี่ยบ้านบ้านเนี่ยที่เกิดเรื่องนี้แหละ
ครับ อืม
ก็ก็จะพาขึ้นไปนั่งสวดทุกครั้งแล้วก็ นั่งสมาธิให้ทุกคนนั่งสมาธิผมก็นั่งไม่เป็นหรอกก็หลับตา
ครับ อืม
แอบมองบ้างลืมตาไอ้ใครลืมตาว่าพี่ลืมตาว่าอะไรเงี้ยตอนนี้แต่เด็กอะครับ
ครับ อืม อืม
ช่วงนั้นก็ไม่มีอะไรจะมีทุกครั้งก่อนก่อนที่เราจะเริ่มทำพิธีนั่งสวดสวดมนต์สมาธิเนี่ย
ครับ อืม
พ่อผมก็จะเชิญปู่แก่มาลง
ครับ
ก็จะมีพอปู่แก่ลงปุ๊บ ก็อาการจะเปลี่ยนก็จะกลายเป็นคนเคี้ยวหมาก
อืม
แล้วก็พูดเสียงคนแก่พูดเอาพวกแบบผมก็เรียนแบบไม่ไม่กล้านะครับตอนนี้ต้อง
เออ
ตอนนี้ตั้งอยู่ที่บ้านอีกหลังข้างๆอยู่ในพื้นที่เดียวกัน
ครับ อืม
ค่อนข้างมืดเลยก็ จะวังเวงนิดหน่อย
อืม
นะนี่ก็ผมก็จะจำแบบนั้นแล้วผมรู้สึกว่า ไม่ค่อยน่าไม่มีอะไรที่น่ากลัวเกี่ยวกับเรื่องนี้
อืมอือ
เพราะปู่แก่ท่านก็ใจดีมาก
ๆ ๆ ครับ
เนี่ยผมก็อยู่เนี้ยมามา ตั้งแต่ตั้งแต่เกิดตั้งแต่จำความได้นะจนอยู่นี่
เออ
แล้วก็ มีคุณป้าอีกคนหนึ่งคุณป้าผมป้าชีเนี่ยก็จะสัมผัสเรื่องพวกนี้ได้ปรากฏว่าที่บ้านผมเนี่ยจะเป็นอย่างนี้
ครับ อืม ครับ
กันเกือบหมด
อืม
ผมก็รู้สึกว่าไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นน่ากลัวก็คือไม่ได้กลัวเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
อืม ครับ
นะครับก็อยู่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 มาจน จนช่วงหนึ่งคุณแม่ผมไม่สบายอันนี้เริ่มเข้าเรื่องเลยนะก็คือช่วงที่
เออ ครับ อือฮึ
คุณแม่ผมไม่สบายตอนนั้นอายุสี่สิบกว่าเอง
ครับ อืม
แล้วหมอดูเขาก็ทักว่า เฮ้ยแม่เราเนี่ยจะอายุไม่ยืนนะ
อืม
อ่าแล้วเขาก็ทักมาทางพ่อทางป่าทางพ่อนะครับ
ครับ
แล้วพ่อผมนี่เขาก็เป็นตอนนั้นค่อนข้างฮอตในวงการพระเครื่องคือเป็นบรรณาธิการด้วย
อืม ครับ อ๋อ เหรอ
ก็จะรู้จักพวกสายเนี่ยเกจิ
ครับ
คนดูดวงแม่นๆอะไรเงี้ยเขาก็
อือ ๆ ๆ
เพื่อนพ่อผมเป็นหมอดูก็ทักมาว่า
ครับ
เนี่ยให้ให้แม่ผมไปทำพิธี เอ่อสร้าง
อา
เอ่อ อะไรเขาเรียกพระแม่พระแม่มวยผม
ครับ
เอาไปตั้งไว้แล้วต่ออายุได้
อืม
อ่าแล้วก็แม่ผมก็ดีขึ้น
ครับ
อ่าดีขึ้นเสร็จแล้วก็ ก็ผ่านมาอีกหลายปีเลยครับแล้วก็เหมือนกับว่า
อืม
เขาอะ มีคนมาดูดวงว่าเนี่ยอีกอีกช่วงหนึ่งเนี่ยต่อมาช่วงนึงเนี่ยจะจะอยู่ไม่ได้แล้วนะ
อืม ครับ เออ
แม่ผมก็บอกว่าถ้างั้นน่ะขอฉันอยู่จนถึงลูกบวชแล้วกัน
อืม
ถึงลูกคนเล็กเนี่ยขอถึง
ครับ
ถึงลูกบวชปุ๊บเนี่ยแล้วฉันจะเป็นอะไรก็ก็ยอมละคือขอมีความสุขแค่นี้
อืมๆ ครับ
เขาก็พูดไปไม่ได้คิด
อืม
จนวันที่ผมจะบวชจริงๆเนี่ยโอ้โห
ครับ
นี่จริงๆเป็นเรื่องที่ผมจริงๆอยากลืมแต่ว่ายิ่งยิ่งยิ่งอยากลืมไปยิ่งจำเฉยเลยพี่คือ
อืม ครับ
คือ เออตอนเย็นอย่างพรุ่งนี้เป็นวันที่ต้องบวชเข้าโบสถ์ใช่ไหมครับ
เออ ครับ
วันเนี้ยตอนค่ำๆก็จะผมผมไม่ได้ทำพิธีแห่นาคอะไร
เออ ครับ
ทำขวัญนาคไม่ได้ทำก็คือ
อืม
แค่ไปโกนโกนผมแล้วก็
อืม
ผมผมชุดนาคชุดขาวอะครับ
ครับครับ
แล้วก็ทาขมิ้นแล้วก็นอน
อืม
แล้วก็แล้วก็กลับมานอนบ้าน
ครับ
ธรรมดาผมจะนอนข้างล่างแม่นอนข้างบน
อืม
แล้วข้างข้างห้องแม่เนี่ยก็จะเป็นห้องพักที่เราไปสวดมนต์กันตั้งแต่ตั้งแต่เด็ก
ครับ อืม
วันนั้นก็ไม่มีอะไรก็นั่งแล้วก็พูดจาเตรียมของเตรียมอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม ๆ
พอถึงเวลาที่ เข้านอน
ครับ
ผมก็กราบเท้าแม่แล้วก็นอนแม่นอนบนเตียงผมนอนข้างล่าง
อืม ๆ
คืนนั้นนอนเร็วครับเพราะว่าตอนเช้าต้องตื่นเข้าเข้าพิธี
อืม ครับ
ก็นอนผมคิดว่าผมหลับประมาณสามทุ่ม
อืม
แม่ก็นอนด้วย ทีนี้บ้านต้องอธิบายว่าเนื่องจากเป็นบ้านที่อยู่ในสวนทุกวันนี้
อืม
รถยนต์ผมยังเข้าบ้านไม่ได้เลยพี่
หือ เหรอ?
ต้องเดิน
เออ
จอด และเดินเข้าประมาณห้าร้อยเมตร
ครับ
แล้วระหว่างทางก็เป็นทางปูนที่แบบมอเตอร์ไซค์สวนกันได้อะไรเงี้ยแล้วมีต้นโพต้นใหญ่
เออๆ ครับ
แต่ทุกวันเมื่อกี้ผมเพิ่งเลิกจากร้องเพลงผมก็เดินเข้ามา
อืม
ด้วยความชินเลย
อืม
ไม่ได้เป็นอย่างนี้เสมอที่บ้าน
ครับ
บ้านผมไม่มีระเบียง
อืม
เป็นบ้านสองชั้นไม่มีระเบียง
อืม ๆ
เพราะฉะนั้น อะไรรอบๆข้างเนี่ย
ครับ
มันไม่มีทางที่จะมา มามาโดนกำแพงได้ไม่มีทางไม่มีทางเลย
อือๆ ๆ ครับ
ผมก็หลับนอนนอน นอนไม่ได้คิดอะไรด้วย ไม่คิดอะไรเลยนะก็
อืม
หลับไปสักพักหนึ่ง ได้ยินเสียงได้ยินเสียง
ครับ
เหมือนคนเคาะ
อืม
แบบประมาณนี้
อืม
ผมก็ไม่ตื่นอ่ะผมผมไม่รู้สึกแต่ผมได้ยินแต่ผมว่ามันเหมือนอาการแบบ
อืม
เราแม่งได้ยินอะไรน่ารำคาญแล้วก็แบบ
อาๆ ๆ ๆ
สักพัก มันไม่ใช่แค่ตึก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 มันเหมือนกับว่าเหมือนคนโกรธ
ครับ อืม
ปัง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  ปัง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 เสร็จแล้วมันก็รอบเลยอ่ะพี่
อืม รอบคือหมายถึงว่า
ผมนอนชั้นสองนะ
รอบบ้านเลย
รอบบ้านเลย
อา
รอบบ้านจนผม อะไรวะผมผมไม่แบบรู้สึกว่า
อือฮึ ครับ
อะไรกันวะมันจะอะไรกันเนี่ย ผมก็สะบัดแล้วก็ลุกขึ้น
อืม
กำลังจะเปิดประตูเดินออกไปไปดูผมนึกว่ามีคนมาเคาะข้างล่างคือ
ครับ อืม ๆ
จริงๆมันไม่ได้เสียงล่างหรอกมันเป็นเสียงข้างบนแหละแต่ว่าด้วยความงงเงีย
ครับ อืม
กำลังจะเปิดประตู แม่ผมก็เรียกแอน ไปไหน
อืม
แม่ไม่รู้ใครมาเคาะเลยจะนอนแล้วก็แบบพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้า เดี๋ยวก่อนยังไม่ต้องไป
อืมอืม
เดี๋ยวพอพูดเสร็จแม่ผมก็ร้องไห้
ครับ
ร้องไห้เฉยเลยผมก็แม่เป็นไร
อื อ
แม่เป็นไร
ครับ
อย่าลงไปลูกอย่าอย่าไปเปิดอย่าไปเปิดอย่าไปเปิดมานั่งกับแม่เสร็จก็มานั่งจับมือกัน
อาๆ ครับ ครับ
ระหว่างที่นั่งอยู่ก็ยังมีเสียงอีก
เฮ้ย
มีเสียงมาจากข้างบนอ่ะบนหลังคา
เออ
มันเป็นไปไม่ได้ที่
ครับ
บ้านผมสองชั้นสูงแบบ
อืม
ไม่เป็นไปได้แล้วก็นั่ง แล้วแล้วผมเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะก็นั่งคุยกันแบบ
อืม
มันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้เรื่องนี่อันนั้นไม่รู้เรื่องบอกแม่แม่อันไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นต้องทำยังไง
ครับ อื มๆ ๆๆ ครับ
แม่บอกว่า ไม่ต้องลงไม่ต้องลง
เออเออ
ไม่ต้องลงเดี๋ยวสวดมนต์กันสวดมนต์
ครับ ครับ
แล้วผมก็เดินไปห้องพักอยู่ข้างนั่งสวด สวดอิติปิโสสวด
ครับ
เอ่อชินบัญชร
อือ ๆ ๆ
แต่ระหว่างสวดก็มีเสียงดังเป็นช่วงๆพี่มันก็ดัง
เหรอ เออ
แบบ
เฮ้ย
แต่มันไม่ได้แรงขึ้นเหมือนเดิมพี่
อา ๆ ๆ
แต่ตอนนั้นมันใจมันมันใครจะไปมีสมาธิสวดใช่ไหมพี่
ครับ
มันเหมือนสวดแล้วก็พอพอวงซ้ายพอวงขวาว่ามันจะยังไงวะแต่ไม่เห็นตัวไม่เห็นอะไรเลย
อืม ๆๆ ครับ อา ครับ อืม
ไม่เห็นอะไรเลยแต่มีแต่เสียง
เออ
สวดเสร็จก็มานั่งมานั่งเดินกลับมานั่งที่ห้องแล้วก็
ครับ
ก็พยายามหลับตาแผ่เมตตา
อืม
แผ่เมตตาแผ่เมตตาจนจนหลับกันไป
ครับ
โอ้แล้วก็ตื่นลงมาตอนเช้าก็ยังไม่ได้พูดอะไรกันเพราะมันไปวุ่นวุ่น
อืม อืม ครับ
ไปวุ่นวุ่นก็เอาไปไปที่วัดก่อนผมกับแม่จะรู้แล้วก็
อืม อืม
เพลียครับ
ครับ
ไปถึงวัดแปดโมง
อืม
แห่รอบโบสถ์เสร็จปุ๊บ ตอนนี้ก็ผมเข้าไปรับรับศีลอ่า
อืม
ท่องบท
ครับ
แล้วก็ ท่องบทเสร็จเปลี่ยนจากชุดหน้าเป็นชุดพระ
อืม
ออกมา
อืม
เปิดตัวทานแล้วกลับเข้ามาอีกที
ครับ
ช่วงที่ผมกำลังจะเอื้อมมือแตะ แตะขอบโบสถ์อ่ะ
อืม
ตอนนี้แม่ผมก็นั่งอยู่นอกทุกคนก็เชิญพระใหม่แตะขอบโบสถ์ปุ๊บ
อืม
ผมก็หันหันหลังไปข้างนอกหันหน้าเข้าโบสถ์หันหันหน้าหาพระประธานแล้วก็มือแตะ
ครับ
ช่วงที่แตะปุ๊บก็มีเสียงคนเฮ้ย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 แบบเสียงเอาไปช่วยด้วยเร็วด้วย
เออ
ช่วยด้วยคือแม่ผมเป็นลมร่วงไปแล้ว
โอ๊ย เป็นลม
ช่วงที่มือแตะโบสถ์อ่ะ
อืม <tsk> โอ๊ย
แม่ผมก็ร่วงไป
ขนลุกอืม
แล้วผมว่าเฮ้ยทำไงดีวะเฮ้ยเอาเอาผมลงก่อนผมแล้วผมก็จับไม่รู้ว่าผมจับแม่ได้เปล่าคือไม่รู้ว่าตอนนั้นมันเป็นพระแล้วหรือยัง
อืม ๆ เออ ๆ ครับ
ก็เลยเดินเดินไปไปดูแม่ก่อนไปดูแม่ก่อนแล้วก็คนก็ช่วยพยุงไปไปไปพัดแล้วก็
เออ ๆ ครับ
พาเขาพาเข้ามาที่มันไม่ค่อยมีคนครับ
อือๆ ๆ ครับ
เขาก็ดีขึ้นเขาก็ดีขึ้น
โอ๊ย
เสร็จแล้วก็แยกย้ายกันไป
เออ
จนกระทั่ง ทุกอย่างเคลียร์เสร็จผมก็นั่งว่าเฮ้ยแม่มันเกิดอะไรขึ้น
ครับ เออ ๆ ๆ
แม่ต้องแม่ต้องบอกนะ คือเขาก็เลยมาบอกว่าตัวเขาเนี่ย ไปพูดว่า เออฉันขออยู่แค่ลูกบวชก็พอหลังจากนั้นเนี่ยฉันจะเป็นอะไรก็ได้แล้ว
อืม ครับ
นั่นแหละ สรุปแล้วเนี่ยที่ทั้งหมดที่คิดกับแม่คืออันนั้นน่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่รออยู่
รอแม่
รอแม่แต่ว่าวันวันที่ผมบวช
ครับ
ก็คือตามคำสัญญาที่แม่ให้ไว้
เออ
เออที่ผมลืมไปช็อตหนึ่งที่ที่ที่ได้ยินเหมือนกันเลยอ่ะ
ครับ อืม
ผมนอนข้างล่างแม่นอนข้างบน
ครับ อา
แล้วแล้วทางเดินข้างล่างคือหัวนอนผมมันเป็นทางเป็นทางผ่านไปบ้านหลังหนึ่งได้
ครับ
ผมก็ยินเสียงว่า อย่าลืมสัญญานะ
เออๆ
อย่าลืมสัญญานะ
ครับ
เนี่ยแต่ผมหลับ
เออ
แต่มันได้ยินแบบเนี้ย
เออ
แล้วพอตอนเช้าผมก็มานั่ง
ครับ
กินข้าวกันผมบอกแม่ว่า เมื่อคืนฝันแปลกๆมากเลยแม่ไม่รู้ฝันเลยจริงก็ไม่รู้อ่ะ
อือๆ ครับ
มันมีคนบอกว่า อย่าลืมสัญญานะ
อืม
อย่าลืมสัญญานะ
เออ
แม่ผมก็
ครับ
ตาซึมอ่ะผมก็บอก เออเมื่อคืนแม่ก็ฝันแบบนี้เหมือนกัน
เหรอ?
เมื่อคืนก็ฝันแบบนี้เหมือนกัน อันนี้คือเรื่องก่อนที่จะบวชก่อนที่จะบวช
อ๋อ ครับ อือฮึ แอน ผม ผม ผมถามหน่อยสิ
อืม
อันนี้คือเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วใช่ไหมครับ?
เนี่ยทั้งหมดก็คือสรุปแล้วคือผมคิดว่าคุณคิดกับแม่คือน่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่
อา อะฮะ
เหมือนมาทวงสัญญา
ครับ ผม ผมขออนุญาตถามเนาะนะครับ
นั่นแหละ
ปัจจุบันนี้คุณ คุณ คุณแม่ยัง ยังอยู่ไหมครับ?
ยังอยู่พี่แต่ว่า
อา
เราก็ โชคดีที่คือแต่ว่าเราทำพิธีกันเรื่อยๆนะผมก็จะขึ้นไปสวดมนต์บอกปู่ตลอด
ครับ อา ครับ เออ
ตอนนี้แม่อายุเจ็ดสิบห้าละ
ครับ
แต่ความจำเขาไม่ค่อยดีแล้วแล้วก็จริงๆก็มีการดูดวงกันอีกตลอดอะ
อืม ๆ ครับ เออ
ผม
อะฮะ สส
ว่าอีก
แสดงว่าคุณแอนกับผมน่าจะอายุไล่
อืม
ๆ กันนะครับ แล้วก็คุณ
ครับ
คุณแม่คุณแอนกับคุณพ่อคุณแม่ผมก็อายุไล่ ๆ กันนะ ประมาณสัก เจ็ดสิบ
อืม
เจ็ดสิบกลาง
ใช่ใช่
ๆ เจ็ดสิบ กว่า ๆ น่าจะรุ่นราวคราวเดียวกันอะเนาะนะครับคือผมถามเพราะว่า
ครับ
คือมันเหมือนกับคำสัญญาที่แม่ให้ไว้กับใครก็ไม่รู้ล่ะนะครับ หลังจากที่อยากจะเห็นลูก
ใช่ใช่
ลูก ลูกบวช ผม ตอนแรกผมผม
ครับ
ผมตกใจเหมือนกันว่าตอนที่เอามือแตะขอบประตูอะ แล้วคุณแม่ล้มลง
อืม
ผมนึกว่าอย่าเป็น นึกในใจนะว่า อย่า อย่าเป็นอะไรนะ เพราะว่าเห็นแม่สัญสัญญาไว้ไง
ใช่พี่
แล้วปรากฏแม่ล้มไปเป็นลม ก็ยังนึกว่าคงจะ <tsk> เออ
เสียงคนน่ะเสียงคนแบบโวยวายเฮ้ยไปดูแล้วไปดูแล้วผมไม่คือผมตกใจจริงๆผมไม่ได้คิดผมคิดว่ามันไม่ไม่มีอะไรแล้วเพราะเราเราใส่ชุดเหลืองอะชุดพระละ
ครับ เออๆ ครับ เออ ๆ ๆ ครับ
โอ้ช็อตนั้นนี่แบบใจแบบ
โอ๊ย ตอนแรกผมนึกว่าอย่าเป็นอะไร
วูบมากครับ
เพราะว่าผมรู้ว่าเมื่อกี้ผมดูจากข้อมูล คือมันย้อนกลับไปเมื่อ สิบเจ็ด ปีที่แล้วไงนะครับผมก็เลยเฮ้ย
ครับครับ
คืออยากถามว่าทุกวันนี้คุณแม่ยังอยู่ไหมอะ คุณ คุณแอนบอกคุณแม่ยังอยู่
ยังอยู่
แต่ว่า ณตอนนั้นไอ้
ยังอยู่
timing นั้นเนี่ย มัน มันอยู่กึ่งระหว่างความเป็นความตายนะ นะครับ เพราะว่าไปสัญญาไว้กับอะไรก็ไม่รู้ไงว่าถ้าลูกคนเล็กบวชแล้วฉัน
ใช่ ใช่
ฉันยังไงก็ได้ แล้วพอลูกคนเล็กกำลังจะเข้าประตูโบสถ์แล้วล้มไป
ใช่
โอ้โฮ เออ
ช็อตนั้นคือผมผมผมไม่คิดว่าผมตกใจอะคือแบบเฮ้ย
ครับ อือฮึ ๆ
กลางวันด้วยคือแหมอยู่ตรงโบสถ์แล้วเราไม่คิดเลยครับไม่มีทาง
ครับ เออ ๆ เอาน่า ผมถือว่าท่านก็ ท่าน ท่าน ผมว่าท่านทำบุญมาเยอะน่ะนะครับ อะไรจะเอาเอา
อ่าใช่ใช่
เอา เอา เขาเรียกว่า เอา เอา เอาแม่เราไป เอาพ่อเราไป คง คงเป็นเรื่องไม่ ไม่ง่ายหรอกนะครับ ต่อให้จะเป็นเจ้ากรรมนายเวรเป็นอะไรก็ตามแต่เนาะนะครับ
ครับ
แต่ว่านี่คือคำสัญญาที่ได้พูดไว้กับบางสิ่งบางอย่างว่า
ครับ
อยากเห็นลูกคนเล็กบวช แล้วถ้าหลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นยังไงก็ไม่เป็นไร
ครับ
โอ๊ย ตอนแรกผมก็ลุ้นนะแบบอย่านะแอนอย่าเล่าว่า คือถ้ามันเป็น
ยัง
คือถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงขอโทษนะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงผมจะสะเทือน สะเทือนใจมากนึกออกไหม คือวันที่ปิติที่สุดอะ
อืมใช่ครับพี่
นึกออกไหมวันที่มันปิติที่สุดอะ
ถึง
โอ๊ย ผมเออ แค่เป็นลมโอเค แล้วทุกวันนี้แม่ก็ตามวัยครับคุณแอน เจ็ดสิบ กว่าก็เป็นเรื่องปกติที่อาจจะหลงลืมบ้างนะฮะ
ครับครับ
อาจจะไม่แข็งแรงบ้างนี่เรื่องปกติผมเข้าใจนะ เพราะว่าวันหนึ่งทั้งคุณแอนทั้งผมเราก็ต้องไปอยู่จุดเดียวกับที่พ่อแม่เป็นนั่นแหละนะครับร่างกายมนุษย์นะฮะ
ครับ ใช่ ครับ
ยังไงมันคงจะให้แข็งแรงไปตลอดไม่ได้หรอก มันก็พ่อผมก็เป็นฮะ
ใช่ครับ
เข่าบ้างอะไรบ้างก็ ก็เรื่องปกติก็พยายามดูแลกันให้ดีที่สุดก็แล้วกัน
อืม ใช่ครับผมก็เต็มที่ครับ
อืมอะฮะ ครับ นะครับ แต่นี่ย้อนกลับไปนิดหนึ่งแอน
ใช่ครับพี่
เรื่องของเสียงนี่น่าสนใจนะครับ
ครับพี่
ที่บอกว่าเสียงเคาะที่ว่าเนี่ย
ครับ
เอาเหตุและผลก่อนนะ
ครับ
ผมมีความรู้สึกว่าแอนอยู่กับเรื่องแบบนี้มานาน
ครับ
จนเชื่อว่าผมว่าคุณไม่กลัวนะ
ครับ
ไอ้เสียงเคาะเนี่ย
ครับ
มันหาเหตุและผลมารองรับได้ไหมครับว่ามันเป็น ส โทษนะ มันเป็นเสียงสัตว์ เสียงอื่น ๆ ได้ไหม?
มันผมพอ เสร็จแล้วเนี่ยพอตอนเช้าเนี่ยผมก็พยายามเดินสังเกตว่ามันมีอะไร
อืม ครับ อืม ครับ อา
คือพี่ปองบ้านบ้านเป็นบ้านที่ไม่ได้เป็นบ้านเป็นบ้านเขาปลูกเองก็คือด้านล่างเป็นปูนด้านบนเป็นไม้
ๆ ครับ อืมอืม
เป็นไม้ที่มันจะเฉียงข้างๆเป็นแผ่นๆนะฮะ
ครับครับ
แล้วเราไม่มีระเบียง
เออ
มัน มันจะเป็นไปได้ยังไงที่สัตว์มัน
ฮะ
แล้วมันสมมติหลังคาถ้ามีแมวปีน
เออ
อาจจะเป็นได้
ครับ
แต่ว่าข้างๆเป็นไปไม่ได้เด็ดขาด
เออ แล้ว
ไม่มีทาง
แล้วสำคัญก็คือจังหวะมันได้ด้วย คือจังหวะเรากำลังจะบวชพระ ขณะที่ยังเป็น เป็น เป็นนาคอยู่นึกออกเปล่า
เป็นหน้าครับทาขมิ้นถั่วเหลือง
คือ คือทุกอย่างมัน คืออย่างที่เราเคยได้ยินมาว่าคนที่จะบวช คนที่เพิ่งจบ คนที่จะแต่งงานมักเนื้อหอม วิญญาณสัมภเวสีมักจะมาเอาตัวไป
ใช่ครับ
แต่จากที่ฟังที่แอนเล่าเนี่ยเหมือนไม่ได้มาเอา โทษนะ เหมือนไม่ได้มาเอาแอนนะ เหมือนจะเหมือนจะมาเอาแม่หรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ ใช่ผมผมรู้สึกว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่เหมือนแม่เขาเผลอพูดไปอ่ะ
เออ ครับ โอ้โฮ เฮ้ย แล้วฟังแล้วมันคือ มันหาอย่างอื่นมา มา มาแทนไม่ได้เลยครับว่าไอ้เสียงนั้นมันจะเกิดขึ้นจากอะไร จากที่แอนบอกนะ แสดงว่าอะไรมันทำให้เสียงเกิดขึ้นแบบนั้นรอบบ้าน ชั้นสองที่เป็นเสียงเคาะอะ คืออะไรอะ
ไม่ไม่มีทางที่มันจะเป็นคน
ครับ
แล้ว ถ้าเป็นคนก็ต้องเป็นคนที่สูงประมาณสามเมตรอะไรเงี้ยครับ
เออเออ ต้องสูงมากอะ ต้องไม่ใช่คนต้องไม่ใช่มนุษย์อะ
สูงมากครับสูงมาก
นะฮะ
ครับ
แล้วก็เสียงแอน เสียงที่ ที่พูดเนี่ย เสียงผู้หญิงผู้ชายครับ
มันพอจริงๆนะพี่
อืม
ที่เราได้ยินนะเราเราเราได้ยินเป็นเสียงแต่เราไม่ มันเป็นเสียงที่มันเราไม่รู้ว่าเพศไหนพี่
อืม คือได้ยินจริง แต่ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นเสียงผู้หญิงเสียงผู้ชาย
นี่จริง ไอ้เรื่องแบบเนี้ยผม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 เคยฟังนะเวลาใครเล่า
อืม ครับอืม
ผมผมก็ฟังว่า
ครับ
ทำไมฟังแล้วมันจะไม่รู้ว่าเพศผู้หญิงผู้ชายแยกไม่ออก
เออเออเออ
คือในโลกความเป็นจริงถ้าเราพูดอย่างเงี้ยเราฟังออกอ่ะคนนี้ผู้หญิงผู้ชายแต่ว่าเสียงที่มันอยู่ภายใน
ครับอืม เหรอ?
ภายในความรู้สึกเนี่ยมันมันไม่มีเพศนะสำหรับผมผมคิดว่ามัน มันไม่รู้จริง
เออผมชอบ
มันไม่รู้จริงว่าเป็นเสียงผู้หญิงผู้ชาย
ผมผมชอบคำนี้ของคุณนะ เสียงที่มันมาจากภายใน
ครับ
เสียงที่มันมาจากข้างในคุณผู้ฟัง เออ จริง ๆ มันคืออาจจะเสียงที่มันมาจากข้างในเรานี่แหละ
อืม
เออ ก็เลยไม่สามารถจะบอกได้ว่า แต่เสียงนั้นจำได้ว่าเขาพูดว่าอะไรนะ
เนี่ยอย่าลืมสัญญานะอย่าลืมสัญญานะ
อื้อฮือ
แล้วมันไปตรงกับที่แม่ได้ยินอีกผมเลยแบบขน่เนี่ยผมก็ขนลุกอีกแล้วแบบ
ใช เออ แสดงว่าแม่กับเราอะเชื่อมต่อกันได้
คือผมเป็นคนติดแม่มากทุกวันนี้ผมก็ยังนั่ง
เออนี่ชอบกอด ครับ เหมือนกันนะ
ใช่
ผมก็ติดพ่อติดแม่ ทุกวันนี้
นะ
กอด แต่ก่อนตอนวัยรุ่นเราก็ไม่กล้าเนาะ
ใช่
บางทีก็เขินอายเนาะ
โอ้
เราเด็กผู้ชายนะ
กอดหอม
แต่ตอนนี้ โอ้โฮ ทั้งกอดทั้งหอม จูบบ้างหอมบ้าง
ใช่ใช่
แล้วถ้าแบบแม่ว่างผมว่างนะ
ใช่
แม่ทำกับข้าวให้กินหน่อย ผัดกะเพราหน่อย หมูทอด อะไรแบบนี้มีความสุขมากครับ
ใช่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 
มีความสุขมากงั้นเราก็ทำหน้าที่ลูกให้ดีที่สุดนะ นะครับนะครับ
ครับพี่
อันนี้คือเรื่องราวทั้งหมด คราวนี้เนี่ยสมมุติว่าถ้าอยากจะ warp warp นี่ วัยรุ่นนะ เขาเรียกว่า warp นะ
ครับ
<chuckles> ถ้าอยากจะ
ครับ
warp ไป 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 ไปหาแอนเนี่ย ต้องไป warp ที่ไหนยังไงอะครับ
ก็ <coughs> ก็วันนี้ผมขอโทษทีนะอาจจะเสียงแหบๆแล้วก็
ครับ อืม
ช่วงนี้มัน
ครับ
โดนฝุ่นนะครับ
เข้าใจ
ช่วงนี้ผมมีเล่นดนตรีอย่างวันจันทร์นะครับเล่นอยู่ที่ร้าน
อืม ครับ
เอ่อ Six Degree ตรงช่องเจ็ดนะฮะตรงซอย
อืม ครับ
เอ่อวิภาวดีซอยสาม
อืม ๆ ๆครับ
นะฮะว่าเราไปฟังเพลงกันได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ ก็มีประมาณก็มีแบ็คชีฟวันพุธครับทางถนนเชื้อเพลิงครับ
อืม อืม ครับ
มีสองที่มีสองที่ที่เล่นร้านเพื่อนๆนะฮะ
อา นะครับ แล้วถ้าเป็น เขาเรียกอะไรนะ เป็น เป็นเฟซบุ๊กแฟนเพจ ถ้าอยากจะวาร์ปไปเห็นหน้าแอนตอนนี้เข้าไปได้ที่
ครับ อ๋อ ถ้าเกิดแฟนเพจ
อะฮะ
มันจะเป็นงี้ครับคนนี้ขายของนิดหน่อยนะพี่นะ
ครับเชิญครับ
ก็ถ้าเป็นแฟนเพจก็เป็นแอนพีรพงศ์นะครับ
อ๋อ แอนคือ เอ เอ็น ที แอนแล้วก็พีรพงษ์ก็
เอ เอ็นที ครับ
P E E R A P O N G นะ
ครับ
อือฮึ
ครับผมใช่ครับ
ครับ อือฮึ
อันนั้นก็จะเป็นอัปเดต
ครับ
เรื่องของเพลงแล้วก็วิธีเล่นกีตาร์คือผมจะ
อืม
มีสอนกีตาร์โปร่งด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อเหรอ เฮ้ยโอ๊ยเดี๋ยววันหลังผมส่งลูกไปเรียนด้วยสิ
พุทธกีตาร์ครับ ได้ยินดียินดี
<laughs> แต่ลูกผมยังสาม ยังไม่ถึงสามขวบเลยนะ เดี๋ยวรอสักห้าขวบก่อน <laughs> เดี๋ยวส่งลูกไปเรียนด้วยโอ้
ได้เลย
ขอบคุณมากนะฮะ
ครับ
เข้าไปได้นึกว่าฟัง วาร์ปเข้าไปดูผู้ชายคนนี้ได้นะครับ แล้วก็ฝากผลงานของทางด้าน Emotion Town หน่อย อ่ะ เพลงอะไร
ครับ
แล้วก็สามารถจะติดตามได้ยังไงครับแอน
ครับผมพรุ่งนี้นะครับ Emotion Town มีผม แล้วก็วินคือเพื่อนอีกคนหนึ่งผมแอน Emotion Town และคุณวิน
ครับ อือฮึ
เอ่อในนามวง Emotion Town เนี่ยพรุ่งนี้จะมีเพลง
ครับ
ชั่วโมงเศร้าครับ
อืม
เป็นเพลงที่เนื้อหาจริงๆถ้าใครที่ชอบเพลงเหตุเกิดจากความเหงาอยู่แล้วเนี่ย
ครับ อืม
ถ้าฟังเพลงนี้ต่อนี่ก็น่าจะได้ความรู้สึกที่ต่อเนื่องเหมือนกันนะครับ
ครับ อือฮึ
ก็จะมีในหน้าแฟนเพจ
ครับ
ของ Emotion Town แล้วก็ YouTube
อืม
เอ่อ Official ของ Emotion Town นะครับ
ครับ
มีเอา เอ็ม วี ลงให้ดูกันฝากติดตามด้วยนะครับพี่ฝากด้วยนะครับ
อืม ได้เลยครับแอน แล้วก็อยากจะบอกว่าฟังว่าผมวาร์ปเข้าไปดูแล้วฮะ นะฮะ ที่แฟนเพจ Facebook เขานะ
ครับ
ลูก ลูกชายป่ะฮะ
ลูกชายลูกชาย
น่ารักมาก
ครับครับ
ลูกคุณน่ารักมาก แล้วไว้ ไว้ผมทรงเท่มาก <laughs> ลูกน่ารักมากเด็กแนวมาก
เด็กแนวเด็กแนว
อินดี้มาก อ้าว ยังไงก็นะ เอากำลังใจช่วยนะครับ นะฮะ แล้วก็ฝากผู้ชมก็ฟังแฟนรายการเดอะช็อคติดตามด้วยนะ
ครับ
ขอบคุณมากแอน
ได้
ครับผม
ครับพี่ขอขออภัยถ้าเสียงเบาไปนะครับผม
ไม่เป็นไรครับ โอเคเลยฮะ
ครับผม
ขอบคุณมากแอนจาก Emotion Town นะฮะขอบพระคุณครับครับผม
พี่ ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่ตองครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ตองครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ